สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกม brawl stars นั่นเองนะครับ ซึ่งก็บอกเลยว่าผมจะพาคุณผู้ชมมารีวิว brawler ที่มีชื่อว่าเพนนีนั่นเองนะ รู้สึกว่าจะเปลี่ยนใหม่ไปเยอะเลยนั่นเองนะสำหรับเพนนีโอเค เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูที่โหมดลองใช้แล้วกันนะ ซึ่งเพิ่มมาก็เยอะอยู่นะเอาตรงๆไม่ว่าจะเป็นป้อมปืนหรือว่าปืนของเขาอะไรต่างๆนานานะ ดูดิทั้งอุปกรณ์เสริมนะเปลี่ยนไปทั้ง2อันเลยนะรวมถึงพลังดวงดาวและด้วยละมั้งเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ ลองเข้าไปดูแล้วกันนะ มันจะมีถังใหญ่นั่นเองนะ อ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวเข้าไปลองใช้กันเลย โอเค เดี๋ยวผมขอวางถังก่อนนะ นี่วางถังก่อน นี่ถัง โอเคครับลอง ถังนี่มันสามารถยิงได้นะ นี่พอยิงปุ๊บเนี่ย พลังดวงดาวอันนี้เนี่ยมันจะแยกเป็น5อันนะคุณผู้ชมดูดิ มันจะแยกเป็น5อันนะ เห็นปะ มันแยกคือแยกโคนอะไร5อันของมัน 100% อะไรของแม่งเนี่ย เดี๋ยวไปดูพลังดวงดาวอันที่2นะ โอเคพลังดวงดาวอันที่2อันนี้มันไม่เกี่ยวกับแยกแล้วนะทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดู โอเค พลังดวงดาวอันที่2ครับ อ่ะวาง แล้วทำเหมือนเดิม นี่เห็นไหมมันจะออก3อันนั่นเองนะคุณผู้ชม เห็นไหมออก3อันนะ แต่ว่าพลังดวงดาวอันนี้เนี่ยมันจะมีประโยชน์ตรงนี้นั่นเองนะเดี๋ยวผมทำให้ดู โอเคดูนะ วางใกล้ๆฝ่ายศัตรู เนี่ยมันจะผลักศัตรูนั่นเองนะครับคุณผู้ชม มันจะผลักศัตรูนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์เสริมอันที่2กันเลยนะ อุปกรณ์เสริมอันแรกเนี่ยก็คือเป็นกล่องโง่ๆนั่นเองนะที่เราสามารถยิงได้นะถือว่ามีประโยชน์อยู่ สามารถกันเราได้นะแล้วก็สามารถโดนทำลายได้ด้วย โอเคต่อไป ขอเป็น อุปกรณ์เสริมอันที่2กล้องส่องคู่ใจนั่นเองนะไปเข้าไปดู โอเค คุณผู้ชมดูเดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้นะ นี่ กด ปั๊บ โป่ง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  บอกเลยว่ามันจะ ปล่อย ระเบิดนะ จะเรียกว่าปล่อยลูกปืนนะปล่อยลูกปืนใหญ่อะ มาเรื่อยๆนะตรงตำแหน่งที่เราเห็นนะ รู้สึกว่ามันน่าจะมีระยะของมันอยู่นะแต่ว่าผมไม่มั่นใจว่าระยะมันไกลแค่ไหนนะ แต่ขอลองดูดิ ถ้าผมกดอ่ะ อ๋อ จริงด้วยนะมันเป็นระยะของมันเองนะครับคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวผมขอลองดูวางไว้ตรงนี้ดิอ่ะ ดูกันว่ามันจะเห็นทั้งหมดหรือเปล่า โอเค โอ้ระยะถือว่าไกลอยู่นะ แต่ตรงนี้ไม่น่าจะถึงนะเอาถึงอยู่ว่ะ ถ้าถึงก็น่าจะถึงอยู่แล้วมั้ง ผมไม่มั่นใจว่ะ โอเค ก็ มีประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะลองเล่นทั้งหมดเลยแล้วกันนะเริ่มจากถังเกลือแล้วก็ หีบสมบัติหนักอึ้งนั่นเองนะ โอเค ไปลองเล่นกันเลยดีกว่า โอเคไป ผมจะไปที่ ศึกประจันหน้านะผมจะไม่ไปโหมด 3-3 นะถึงโหมด 3-3 มันจะเล่นง่ายกว่าก็เถอะ แต่เราจะไปโหมดศึกประจันหน้านั่นเองนะ โอเคครับคุณผู้ชมมา ไหนดูสิ นี่ ปล่อย5อันนะ เห็นไหมมันปล่อยได้5อัน ถึงจะปล่อยได้5อันแต่ว่ามันกระจายตัวนะคุณผู้ชมดูดิ มันค่อนข้างกระจายนะ มันต่างจากแพทที่แล้วอยู่นะรู้สึกว่าแพทที่แล้วเนี่ยจะไม่กระจายขนาดนี้นะ เพราะว่าคิดว่าน่าถ้ามันโดนจังๆมันจะโกงเกินมั้ง เนาะ แต่มันเหมือนเป็นการปรับสมดุลเจ้าเพนนีนะ ซึ่งตัวเพนนีเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นยากนะตรงๆสำหรับผมนะ แต่ว่าพอมีอุปกรณ์เสริมอันนี้เนี่ย ถ้าฝ่ายศัตรูเข้ามาใกล้ๆเนี่ยผมบอกเลยว่าพอไหวอยู่นะ ยิงใส่กล่องได้นะมันสามารถยิงใส่กล่องได้ เดี๋ยวนะ กูรู้สึกว่าพวกมึงไม่กลัวกูเลยอ่ะ โอเคครับปังปังปัง เดี๋ยวผมจะต้อง ตั้งกล่องไว้นะ ต้องตั้งหลบไว้อะ เฮ้ย ดูนี่ดูนี่ โอเค นี่ไงนี่ไงนี่ไงไม่ถึงว่ะคุณผู้ชม โอ้โหเวลาที่ผมยิงเนี่ยมันจะลดแค่100นะแต่ว่าเวลาที่ศัตรูยิงเนี่ยมันจะลดเต็มที่เลยนะดูดูดู นี่ไงนี่ไงมึงมาดินี่ไงจุดแอบอะมาดิ มาดิ เฮ้ยมึงกลัวกูหน่อยเถอะ นี่ไง ล่วงไปดิโอเคครับวางป้อมปืน มาดูป้อมปืนของเราป้อมปืนก็รู้สึกว่าจะเปลี่ยนไปเหมือนกันนะแล้วก็จะมีจุดบอกด้วยนั่นเองนะไม่รู้ทำเพื่ออะไรนะ <laughs> หรือว่ามันมีอยู่แล้ววะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะลืมไม่ได้เล่นนานแล้วเพนนี โอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่ากล่องส่องคู่ใจกล้องส่องคู่ใจนั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าคิดว่าน่า จะเอาไปเล่นโหมดล่าค่าหัวเหมาะนะกล้องส่องคู่ใจเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า โอเคครับ มาดูกันว่าอุ๊ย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  อืออือ แค่3เองเหรอ <laughs> แค่3เองเหรอเพื่อน <laughs> แค่3ไม่เท่าไหร่แม่งมันแยกกันด้วยนี่แหละปัญหา โอ้ยมันจะวันออนวันกับผมว่าเอ้ยมามีเพื่อนช่วยอย่างนี้ บุกเลยครับคุณผู้ชม อุ้ย 1,700ไปดี อ้าวล่วง ดูคุณผู้ชมมีสายฟ้านะเนี่ยมันเหมือนสายฟ้าขึ้นไปอีกนะเพราะว่าเห็นปะมันเป็นสายฟ้าจริงๆอ่ะ <laughs> มันมีสายฟ้าออกมาด้วยนั่นเองนะโคตรเท่อะแล้วแถมเรืองแสงด้วย แล้วกูเมื่อไหร่จะ <laughs> ได้ทำไมตายวะเนี่ย <laughs> นี่เรามาทำอะไรเนี่ย เอาเดี๋ยวผมเอาถ้าไม่ตายจาก มอติสดีกว่านะ น่าจะไหวอยู่ครับถ้าเป็นมอติสอะ ไล่ได้เลย เฮ้ยโอ้โห ไม่กอดไม่กอด ล่วงหมด <laughs> เมื่อกี้ผมวางแล้วนะ เดี๋ยวย้อนกลับไปดูก่อนนะเมื่อกี้ไม่รู้ว่าผมทำ damage หรือเปล่านะไม่มั่นใจเหมือนกันโอ้โห ชนะว่ะ โอเคถือว่าโอเคอยู่นะ นี่เดี๋ยวผมขอดูก่อน ช็อตเมื่อกี้นะ ช็อตเลยเนี่ยดู ผมไม่รู้ว่าถ้าไม่ตายผมทำ damage ได้หรือเปล่านะ น่ะ ผมดูไม่ทันอ่ะขอใหม่อีกนิดนึง ผมว่าผมวางทันอยู่นะ โอ้ผมวางไม่ทันนะ ผมวางไม่ทัน เสียดายว่ะไม่ได้ใช้เลยนี่หว่า <laughs> เอาใหม่ โอเคมาเอาใหม่แล้วกันนะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะ เพราะว่า มันต้องให้เขาล้วงนะมันถึงจะง่ายนะสำหรับถ้าไม่ตายอันนี้ สำหรับความสามารถอันนี้เนี่ยแต่ผมก็ต้องได้ป้อมปืนก่อนนะ ก่อนอื่นเอากูยิงไปไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมขอหาป้อมปืนก่อนนะ ห่วย ยังไม่โดนเลยว่ะ โอ้มาทางหน้าทางโอ้ เข้าไปชิดผมอย่างนี้ผมก็ตายดิ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอีก9 วิอีก9 วิอย่าเพิ่ง มาดูกันว่าจะทำได้หรือเปล่านะ ในจังหวะนี้ โอเค เอาละผมเกิดละ ใครรู้สึกหน่วงๆบ้างเวลาอัพแพทใหม่ ดู โดนหรือเปล่า โดนนี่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 เห็นป่ะมันปล่อยไปหลายที่อยู่นะเอาตรงๆอุปกรณ์เสริมอันนี้ ผมจะแตกโอ้โหผมแตกว่ะ อย่าเพิ่งตายเพื่อนอึดไว้ <laughs> นายคือความหวังของข้าเลย <laughs> คือ ผมคิดว่า อุปกรณ์เสริมอันนี้เนี่ยเหมาะจะเอาไปเล่น 3-3 นะ เพราะว่า มันน่าจะมีประโยชน์ในการช่วยทีมนะ สำหรับผมอะ มีคนดักปะวะเนี่ย ต้องเช็คต้องเช็ค มาเพื่อนตามมาไม่มีใคร โอเค โอเคครับ อุ้ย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 เสร็จกูเสร็จกูเสร็จไม่ถึงเว้ย <laughs> สิบหายแล้วครับคุณผู้ชม นี่ไง ขอสักเม็ดได้วะ <laughs> คุณมีที่ไปแล้ว โอเคครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็รีวิวแค่นี้ดีกว่านะซึ่งก็ไปลองเล่นกันดูได้นะสำหรับอุปกรณ์เสริมแล้วก็พลังดวงดาวใหม่เนี่ยสามารถเลือกเล่นได้ตามใจชอบเลยนะแล้วแต่สถานการณ์ที่คุณถนัดนั่นเองนะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ผมแค่นี้ดีกว่านะโดยรวมแล้วผมถือว่าดีกว่าอันเก่านะ ชอบกว่าอันเก่าด้วย อ่ะปิดคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมคุณผู้ชม